ตะเพียนเวียนบนปลาส้มโดนโดนทุกคนวนเวียนตะเพียนเวียนบนทอดปิ้งยิงโดนทุกคนวนเวียนขัวสับสลับเกล็ดล้างบางนางเสร็จไร้เกล็ดตะเพียนล้างไงไม่ให้คาวแป้งมันบรรเทาเข้าทีพี่ดวงล้างปลาไม่ให้คาวหรือน้ำสาวข้าวเข้าทีพี่ดวงพักไว้ให้สะเด็ดเทเกลือเม็ดเม็ดเฮ็ดส้มตะเพียนสามโลตัวโตคักเกลือครึ่งโลหลักหมักห้าชั่วโมงล้างเกลือเชื่อตาหลังจากหมักปลามาห้าชั่วโมงล้างออกบอกสองน้ำล้างออกไปได้สองน้ำหากระเทียมมาตำข้าวขยำตะเพียนข้าวเหนียวมันเม็ดยาวๆใส่มากไม่ข้าวเอาตามใจท่านกระเทียมต้องเตรียมให้ถึงน้ำตาลช้อนหนึ่งชูรสหมดนั่นอย่าลืมเกลือเพื่อหนึ่งช้อนอย่าลืมเกลือเพื่อหนึ่งช้อนแล้วขยำขย้อนหลอนตะเพียนตะเพียนเวียนบนปลาส้มโดนโดนทุกคนวนเวียนตะเพียนเวียนบนทอดปิ้งยิงโดนทุกคนวนเวียนขัวสับสลับเกล็ดล้างบางนางเสร็จไร้เกล็ดตะเพียนข้าวเหนียวมันเม็ดยาวๆใส่มากไม่เล่าเอาตามใจท่านกระเทียมต้องเตรียมให้ถึงน้ำตาลช้อนหนึ่งชูรสหมดนั้นอย่าลืมเกลือเพื่อหนึ่งช้อนอย่าลืมเกลือเพื่อหนึ่งช้อนแล้วเชิญหมักพักร้อนไว้สามเดือนเอ้ยสามวัน <laughs>